นายตัวเมียนะ
อืม สู้ขนาดดู ตามอัปเดตอาการนะคะ
มาหัดลง
ฝนก็ตกเนี่ยฝนตกเมื่อกี้นี่
ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่ให้โอนมือ
ฝนตกแต่ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดความ
เราได้
พยายาม เอาช่วยกัน
ถ้าแต่งรถอะยังไงก็ไม่หยุดสู้ได้หมด
อืมขนาดฝน
แต่ถ้าทำงานอะ แค่ฟ้าร้องก็หยุดแล้ว
ขนาดฝนตกนะนี่เมื่อกี้ยังนึกว่าจะแบบ
มานายดันดูนี่ก่อนหน่อย
นายนะ
หยุดทำแล้วน่ะ
ไหนอยู่กันนะ
เออ
ดูดิตะบานของ
เห็นไหม
เดี๋ยว
ใกล้แล้วนี่เขาใกล้จะถึงความจริงเขาแล้วนี่
เนี่ยนี่ เนี่ยนี่มันโจไหน
เอา
ยนตะปูอุ้ยอยู่
เนี่ยนายนี่มันโจเออ
เอา
โจละ มันโจไหน
ส่องฝั่งนี้ให้นะอ้วนเดี๋ยววะมีใครส่อง
มันตามไป นี่รูอยู่นี่
เออลึกไปอะได้ลึกเอ้ย
ลองดูสิ
อืม
อากาศ
สึกก่อน
โอ้ไอรูหนึ่งไม่มองเห็นก็แทงถูก
เออแต่แทงดูนะ
รูนั้นหลับตากระเทงถูก
เออ อากาศ
ดี จริงๆเละเลยนี่โอ้ห้าร้อยคูณห้าร้อยเฮ้ย
หมอติด
ห้าสิบเลย
ห้าสิบหกศูนย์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 
ในตรงกลางใส่ยังโอเค
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ตรงได้อะ
อะไรห้าสิบคูณห้าสิบ
เนี่ยด่าหนึ่งมุยไหนดาว
ต้องใส่ เอาดอกจันนี่ใส่นี่
ตัดดะเนาะ
ตรงสวยวะ ไม่ต้องถามนะว่าใส่ร้านไหนใส่กันเอง
อืม
<laughs>
ตรงนี้
ไม่ต้องถามว่าช่างไหนใส่ให้ใช่ไหม
เที่ยวทัด
ไหน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันต้องถึกมานี่นิดนึง
ก็มันยังเข้าไหมอันนี้เด
เออแต่เรียบซื้อนี่
้
อืม
ตึงวะ
เอาแบบไหน
อืม
แบบนี้หรือว่า
บอก
เราตั้งแบบนี้แหละลายนี้แหละมันอันนี้
โมด เฮ้ยเดี๋ยว
เออใช่ลายนั้นแหละ
เวลานี้มันปัก มันจะปัก
อืม
บล็อกยิงเลยแตรดตรงสวยอ่ะ ลงมันได้อะ แจ่มจันทร์เมืองพิจิตร
แล้วก็สติ๊กเกอร์
อืม
เจยลิส
เจลิส
กระนุยทุ่ม
อะไรคือเจยลิส
ทัดทัด
ฮะ
มึงหลบฝน
มันนายว่ามันเล็กกว่าด้านใน
โอ้
เออตัวอะไร
ดู เออ
ดู ได้ไปเคาะออกอีกแล้วเด็กข้างหลัง ยุบอีกแล้ว
อืม ดู
เออข้างนอก
อันนี้ก็บะเลย
อืม
พอดีเลยว่ะ
ไหนตัวคนข้างนอก
กดเข้าไปก็ อยากจ้าบอ่ะ
เนียนกริบ
นายนายมาจับดาวให้หน่อย
จับดาวนะ
ว่าดาวอยู่สูงเนี่ย
ติดดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบบลมกาวอ่ะ
แบบแบบนั้น ดมกาวแล้วนั่งดึงกาวได้ทั้งวันดูดาว
ไอ้นี่ล่ะ
รถไข่มา
ต้องล็อกดูแล้วว่าไหน
ไม่ต้องหรอก เสียของ อืมมันก็จังหวะช่วงได้ นี่
รถหมาเขาสวนมาได้ไหมนั่น
รถตา
เดี๋ยวเราก็
ได้
กดเลย
อันนี้บอก
ได้อยู่นะ
ขอแอนเนี่ย
ตอนนั้นเห็นรถกระบะไปได้อยู่
ถ้าถ้าใส่ตัวนี้ เราก็ทำตะขอ
อยู่ที่ฝีมือแหละ
จบ มาว่า ไปไหน มาอยู่เราอันนี้มาพับเอา จะถอยเลยไม่ได้หรอก
คนในติด
ถ้าลุยอ่ะ
คนในติดกุย ซ้ายซ้าย
อ่า ได้
เอ้ยเขาผ่านจน เขาผ่านสิบคันแล้ว
รถบ้านนี่เหรอ
มาจากไหน
รถดู
เรียกราโมนี้โซดา ตลาดนัด ซ้ายซ้ายนี่ อ่าตรงไปเลยตรง
อันนี้
เป็นรูปเป็นร่างให้เขาแล้วนี่ บางฝุ่นนี่
บาดเรียบ
เมื่อวานช่างเอี๋ยวไปทำบางฝุ่นนั้นขาดนี่ วันนี้ได้เปลี่ยนเลยนี่
มันเป็นแผน
เป็นแผนกำดา
<laughs> มันเป็นเปลี่ยน
มึงจะถ่ายรูปทำไม
เอาพี่ลงก่อนเดี๋ยวผมลงทีหลังไง ลงได้ ถ้ามีตัวนี้ไม่สวย ถ้ามีไอ้บางโคนเก่าไม่สวย
แล้วก็เอาบะคูนนั้นไปตัดใส่รถไถ
ตัวนี้เวลาหมุนนะจะสวยเลย มันจะหมุนปุ๊บ
โอ้มีตั้งหลายแผ่นดิล่ะ
มันจะหมุน
อันนี้
เอามาอยู่ก็มี
เอานี่ใส่รถไถสแตนเลส
เออเร็วๆอีกแล้วมึงจะมัวชนอยู่นั่นแหละเว้อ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 
เอาไปเว้ยฝั่งนู้นก่อน
นี่ เหล็กนี้มึงยังไม่ได้เชื่อมเลยนี่
เอาไปเออ
ไหน
เยี่ยมเยี่ยม
เออไว้เชื่อมมันหลังไม่เป็นไรหรอก แต่ร้านตะโบยก็ให้ตะโบยแตกเอาให้
ไม่เชื่อมันก็แข็ง มา โอ้โห เอาสว่านตัวนี้มาด้วยเอาดาวมานะ เอาเหล็กแบนมาด้วย
อืม
เอออู้
เออ
เวทเลยค่ะ
อุ้ย เฮ้ย สี่สิบรูปหนึ่ง
นี่แหละ
สี่สิบรุ่มหนึ่งไง เป๋แล้วอ่ะ
นานแท้
พี่เปิ้ล
นานแท้
อย่ารีบ
เออ สี่สิบ
เดี๋ยว อย่ามาส่องดูนะเดี๋ยวไปถามหาร้านนะว่าทำร้านไหน ดูรอยเชื่อมนะ อย่าไปถามนะเฮ้ยทำร้านไหนวะตัดเหล็กให้ด้วย เขามีแบบไหมขนาดเขาอูใหญ่เขายังทำตัด งงงงง ไม่ได้มาตรฐาน
มเดี๋ยวไปว่า
อย่าไปว่าเขาโบ
<laughs>
ได้ไหนได้เป็นเนาะ
มาหมดเลย
มันจะเกินนะ
ได้
เอา
เอ
แล้ว
อ
ที่ทำร้ายกัน
แล้วอันนี้คืออะไรแบบไว้แบบนี้บอก
อะไร
ไหน
เอาแล้วไอ้บางโคนนั้นไม่ใส่แล้วเหรอ
ไม่ใส่
ไม่ใช่
ฮะ
ใส่เบา
ไล่เบาไล่เบา
ใส่มันไม่เฟี้ยว
มีไล่เบาค่ะ
เป็นแผนที่จะเอาไปใส่รถไถนา
นี
ถูกแล้ว
่
นี่โย
ไล่เบา
โยดัดไปเลยดู
เอ้ยมาอยู่ดัดรถไถมา
อือหือ
เอ้ย
เฮ้ยนี่นี่มาข้างนอก
ป้าจะเอาใส่รถไถมา
สแตนเลสแล้วใส่ยังสวยเลย
แต่ก็บอกว่าให้ไปนู่นนะ
ก็นั่นแหละจะใส่ไง
อืมสิบสาม
ใส่ครอบไว้เวลาขับจะให้มัน
เก้าสิบสามเนาะ
สู้จริงๆฝนตกแฉะแตะเระแตะแตะ
ดู ดูสิบสามอันนี้กับสิบสามตะกรวด
เออ
สิบสามเหมือนกันแต่ทำไม
เอา
เอ
ไม่เท่ากัน
ดาวดาวดาวนี่เคยเห็นที่ไหนเนาะดาวนี้
เก่งมัน
เมื่อกี้เท่าไหร่เก้า
เออ
จัน
สิบสาม
จันบุญนะ
เก้าสิบสามบ่แทบ่
อืม
นุ่ม
มันของแทบ่
ด้านนั้นเก้าสิบสาม
นี่เก้าสิบสามตัวไหน นั่นนะเก้าสิบหกเนาะ
ก็ออกสามสิบไง
ยังไงรู้
อ่าเจ้าตัวนะมึก อ่ากดตัวเลย
ข้างนอกสว่าง
เบส
อืม
พังหมดเลยรถ แค่ไหนเลย
แหม
นี่ได้เหรอ
เปิดยิบ
สี่
นั่นไงนั่งอยู่นั่น
อ๋อไม่ถึงเม็ดหนึ่ง
ไหน
ไอ้นั่น อ๋อ ก็นี่ไงเก้าสิบสาม วัดทางนู้นให้หน่อยดิ เท่าไหร่
เก้าสิบสาม
เออนี่ก็เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเหมือนกันแต่ทำไมไม่เท่ากัน
เอา เอาเข้ามารูนี่ถึงถึงถึงเออพอ
หืมอยู่นี่ ไม่ได้ไอ้นายตรงไหมไม่ตรง เนี่ยถ้าเก้าสิบสามตรง
ไปอีก
เออแล้วแต่เนาะเออ
อืมเอา
เออ
นี่สิบสามนี่
เออเออก็เจ้าตัวนะ
มา หรือก็
เดี๋ยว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 ทัดทัดทัดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผิด ไอ้รูไอ้รูเนี่ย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 มันลง เนี่ยเนี่ย
ก็ฝั่งนี้มันเจาะไม่เสมอกัน
เนี่ยมันลง
เนี่ยเห็นไหมเหล็กแป๊บเนี่ยอันนี้อยู่กลางอันนี้อยู่ล่าง
เนี่ยนี่
อันนี้อยู่บน
เบะ มือลูกเสื้ออาจจะ
มันเลยยืนตอนอะไร จริงจัง
เออ
ทัดอยู่คน บุญนะ
เอาเอา
ติดวุฒ
ไม่รู้ละทางนี้เข้าก่อนแล้ว
ไอ้ จบไป
นี่ ไฟเตียจูอ่ะทัดโหด
ไม่รู้ละทางนี้เข้าแล้ว
เออ
อืม
อันนี้เอาเต็มตัวปรังตะมุเอง
นายเดี๋ยวเข้ามานาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ตรง
โน
อืม
อ่าเดี๋ยวจะโจดีปรงนี้
คนรองกุกออกเลย
นี่ อันไหนตัวลูกมือเลิกเลยเตี้ยนะ
ดึง
ไปเอาเลยตัว ไปจับดาวรอให้ ได้ ติด
โอ้
ได้ได้
เรียบร้อย บางคน
ทำง่ายๆนิดหน่อยเองแต่นี่รถเขาผ่านได้แต่ตรงนี้มันแคบ
สวยว่ะ โอ้สีเทมหัวพูด กำลังดีเลย
บ๊ายบาย
ก็ทางตรงกลางเราไม่เฟร
ไปแล้วค่ะ ดู
ทำนี่ได้ไปล้าง